สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
สวัสดีค่ะได้เวลาของเก็บตกข่าวต่อไข่ใส่สาระกับดาวอภิสราแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปช่วยกันจับยาบ้าค่ะแต่ว่าคราวนี้จับง่ายกว่าที่เคยเพราะอะไรไปชมค่ะ
เห็นผู้ต้องหาค้ายาบ้าเมืองพิจิตรรายนี้คอพับค่ะเก้าอี้พร้อมยาบ้าและอาวุธของกลางเนี่ยไม่ได้ถูกตำรวจสอบข้ามวันข้ามคืนหรอกนะคะแต่ว่าพี่แกขายเองทั้งเสพเองด้วยนะสิพอหมดฤทธิ์ยาเท่านั้นแหละหรือที่เรียกกันว่าหมาตายก็เลยสลืมสลืมไม่อือไม่อือเนี่ยแหละเฮ้อเฮ้อ
มันน่านักค้าเองเสพเองอย่างนี้ก็ต้องติดคุกเองด้วยนะคะต่อกันด้วยเก็บตกเตือนภัยรองเท้าส้นสูงตายแล้วดิฉันก็ใส่เหมือนกันนะคะใส่แล้วสวยแต่อาจซวยถ้าเป็นแบบนี้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ช่วยด้วยจ้ารถเก๋งตกสระคนขับเป็นผู้หญิงติดอยู่ในนั้นค่ะโอ้โหหุยเคราะห์ดีนะคะที่พี่กู้ภัยลุยไปช่วยเจ๊แก่ได้ทันนะคะจึงมารู้ภายหลังค่ะว่าเจ๊จันยาชาวโคราชเพิ่นบ่ใช่มือใหม่หัดขับแล้วละเด้อแต่ว่าประมาทไปนิดก็ดันถอดส้นสูงไปวางใกล้แป้นเบรกนะสิมันก็เลยถลายไปติดรถถึงเบรกไม่อยู่พุ่งลงสระนี่แหละค่ะ
อันนี้ต้องระวังนะคะไม่วางของเอาไว้ตรงบริเวณใกล้ๆกับเบรกนะคะส้นสูงขวดน้ำอันตรายอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะไปต่อกันที่หนุ่มญี่ปุ่นคนนี้ดีกว่าแปลกจริงๆเดินสองขาไม่ชอบชอบเดินสี่ขาแล้วใครจะทำอะไรเขาได้ไปดูกันค่ะ
ちっちゃい頃から、まあ結構こう見た感じも体型も結構猿っぽくて。
ก็เพื่อนๆบอกว่าผมหน้าเหมือนลิงผมก็เลยวิ่งสี่ขาเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นลิงมันซะเลยครับ
で、
<laughs> นี่แหละค่ะคุณเคนอิชิหนุ่มยุ่นเปวัยยี่สิบเก้าฝึกเป็นลิงมาแปดปีครึ่งจนวิ่งสี่ขาเร็วที่สุดในโลกลงกินเนสบุ๊กแล้วล่ะจ้าโอ้โหขนาดอยู่บ้านพ่อยังสี่ขาเลยเอาสิเอาสิโอ้โห ดูสิคะขนาดหมาวิ่งก็ไม่เว้นนะคะคุณเคนอิชิ
อะไรอ่ะเหมือนลิงตรงไหนไม่เห็นเหมือนเลยน่ารักอ่ะชอบลิงนะคะคำถามวันนี้ค่ะใครดูข่าวของเราครบย่อมได้เปรียบเพราะถามว่าสามข่าวในเก็บตกวันนี้มาจากจังหวัดอะไรบ้างและประเทศอะไรตอบครบก็รับของรางวัลอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะวันนี้หมดเวลาของดาวอภิสราแล้วก็เก็บตกแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
Away a thousand.